สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะฮะและถ้าเกิดเพื่อนได้ดูคลิปนี้อยู่ก็แปลว่าผมก็ได้แข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้ผ่านมาวันหนึ่งแล้วเนาะซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะว่าการแข่งเป็นยังไงนะฮะอันนี้คือผมมาถ่ายก่อนแข่งนะนี่ก็ประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะฮะก็อีกประมาณชั่วโมงนึงก็จะแข่งแล้วเนาะก็หวังว่าทุกอย่างจะไปด้วยดีนะแล้วก็หวังว่าจะเป็นแชมป์สักตาหวังไว้นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ก็มีแต่คนเก่งๆเยอะนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าก็ผมไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยแหละประเด็นเนี่ยแต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างของผมนะ มาเดี๋ยวเราเข้าสู่ประเด็นของวันนี้กันเลยดีกว่านะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูไลฟ์ผมเมื่อวานนะฮะก็น่าจะรู้อยู่ว่า ผมได้สุ่มปืนใหม่ที่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะก็30 ครั้งเนาะแต่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มต่อนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็จะเป็นทางด้านของ Kukulkan Fury นะหรือก็คือปืนคาใหม่นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาดูทางด้านของตัวปืนกันก่อนแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะซึ่งคาในครั้งนี้นะฮะก็จะเป็นคาเลเวล7ซึ่งเคยมีคาเลเวล7มาแล้วนะฮะและมันก็จะเป็นทางด้านของ Terror Fang หรือก็คือคาก็จิล่าแต่คาในครั้งนี้นะฮะมาในธีมออกแนวแบบชนเผ่าชนเผ่านะฮะซึ่งระดับแรกก็จะเป็นระดับนี้เนาะประมาณนี้เลยนะฮะออกแนวแบบสลักไม้อะไรเนาะ แล้วด้านหลังก็เหมือนกับเคลือบหนังนะฮะถัดมานะฮะเวล2ก็คือ Q Effect นะฮะก็จะเป็นผงผงควันควันเขียวๆนะฮะที่จะมีโผล่มาจากด้านล่างแล้วก็ลอยอยู่ด้านบนอยู่แล้วโอเคโอเคไม่ได้อะไรมากนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นเวล2นะเอ้ยเวล3นะฮะซึ่งจะต่างจากเวล1ก็ประมาณหนึ่งเลยเนาะสีก็จะเด่นมากขึ้นออกแนวทองทองนะฮะ โอเคนะถือว่าใช้ได้ แล้วถัดมานะฮะคือ Q Message นะฮะหรือก็คือเวล4และเป็น Q Message ที่ค่อนข้างที่จะดูเก๋นะเอฟเฟกต์มันทำได้สวยอยู่นะในระดับหนึ่งนะฮะ โอเคนะ แล้วก็ถัดมาเวล5 Fire Ornament นะฮะหรือก็คือที่ห้อยปืนที่เป็นเหรียญและเป็นเหมือนตัวชนเผ่าป่ะไม่แน่ใจนะฮะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ตรงเหรียญนะฮะน่าจะนะแล้วถัดมานะคือระดับ Ultimate นะฮะต่างจากเวลแรกค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เวล2ก็เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ออกโทนแบบทองจ๋าเลยเนี่ยทองจ๋าแบบไม้สลักแล้วก็มีแบบผ้าพันหรือหนังพันนิดๆหน่อยๆแล้วก็เขี้ยวเนาะหรือไม่ก็กรงเล็บนี่แหละด้านหลังนะ ก็ถือว่าดูเป็นปืนที่ดูสวยในระดับหนึ่งนะฮะถือว่าใช้ได้อะถือว่าใช้ได้ detail ดีนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ปืนเนาะที่จริงๆหลังๆนี้มันก็มีมาเยอะแหละไอ้ปืนที่แบบว่าเปลี่ยนรูปทรงของปืนเองนะฮะอย่างเช่นอันเนี้ยมันก็เปลี่ยนรูปทรงของปืนอยู่ในระดับหนึ่งนะทางด้านของไม้สลักเองแล้วก็ตรงท้ายเองเนาะและสุดท้ายแล้วก็คือ loot crate นะฮะเป็นกล่อง ซึ่งถ้าถามผมว่าผมจะอัพไหมก็น่าจะไม่อัพนะเพราะว่าผมก็ชอบ คาของผมอยู่แล้วเนาะจริงๆคาอันเนี้ยมันไม่ได้มีลายลวดลายอะไรที่แบบโดดเด่นนะนอกจากเป็นสีแดงแล้วเป็นลายเหมือนไฟนะฮะแต่ไม่มีแบบ ลูกเล่นที่แบบว่าเพิ่มเติมนะฮะอย่างเช่นสกานี้มันจะมีลูกตาที่แบบยื่นออกมาอะไรอย่างนั้นเนาะแต่ดีตรงที่ว่า loot crate มันเท่มากนะฮะเป็นก็อดซิลล่าอันเนี้ยคือตัวปืนมันเด่นกว่านะฮะแต่ loot crate ยังไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นแต่ถ้าเท่าที่ผมคิดนะฮะอนาคตเขาก็น่าจะทำแบบ loot crate ที่แบบไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากเนาะเพื่อที่จะได้แบบไม่ส่งผลกระทบต่อตัวเกมจริงๆนะฮะอย่างเช่นแบบเฮ้ยนั่นคนเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนอาจจะแบบพลาดแล้วไปเผลอเปิดตำแหน่งเนาะมันก็ส่งผลต่อตัวเกมได้ เรามาดูที่วงล้อกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างครั้งนี้นะฮะมันจะมาในแบบ lucky นะฮะครบ200 ครั้งการันตีได้แน่นอนแต่ยิ่ง lucky สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้มากขึ้นเท่านั้นเนาะของในนี้ก็จะมีทางด้านของคาเศษตั๋ว smoke อันนี้น่าสนใจนะไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะฮะ Toxic Fang smoke ก็เท่ดีแล้วก็หมวกนะฮะเหมือนหมวกนะผจญภัยเลยอ๋อผจญภัยเข้าป่าก็โอเคนะก็มาในธีมเดียวกัน Material นะฮะเศษเหรียญสเปรย์เศษเหรียญแล้วก็ buggy เฮ้ยนี่เก๋นะนี่เก๋นะ ปลาจระเข้ใช่ไหม Alligator Buggy ใช่ใช่เท่นะเท่นะแล้วก็กระเป๋านะฮะซึ่งก็ดูเฉยๆนะสำหรับผมเลย แล้วก็ชุดชมพูอีกชุดหนึ่ง Jungle Wolverine โอเคนะไม่แย่ ไม่แย่นะ ก็น่าจะเอามาใช้เล่นได้อยู่ก็ดูเนียนอยู่นะฮะ แล้วในของด้านข้างมีอะไรบ้างมีเศษตัวที่ผมรับได้เลยรับไปแล้วกันสุ่ม50สเปรย์100ได้หัว Jungle Wolverine อ๋อมากับชุดนี้นะฮะ แล้วก็200ได้เศษเพชรแล้วก็ material นะฮะแล้วก็300ครั้งได้ material อีกหนึ่งอันโอ้ครั้งนี้ก็สุ่มเยอะเหมือนกันนะแพงนะ เอาเป็นเล่นแต่ก่อนที่เราจะไปต่อกับคลิปนี้นะฮะผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำนะฮะซึ่งเป็นทางด้านของ Top Up Gamer นะฮะซึ่งเป็นเพจเติม UC ที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดณตอนนี้นะฮะบวกกับการที่เขาเติมให้ไวและบริการดีมากๆด้วยนะฮะนอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยนะฮะว่าจะไม่มีการโดนแบนใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะเขาเติมจากทางเว็บ PUBG โดยตรงนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถไว้วางใจได้เลยนะฮะและหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปดูที่เพจได้ก่อนนะฮะที่ Top Up Gamer นะฮะในเพจ Facebook นะฮะหรือถ้าเกิดสนใจและอยากเติมทันทีก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @topupgamer นะฮะอย่าลืมแอดด้วยนะฮะ ไปสุ่มกันเลยแล้วกันพูดมาเยอะแล้วเหนื่อยเลย <laughs> เอ้าเดี๋ยวมัน reset ดิเพิ่งเห็น <laughs> ออกก่อนชิ้นสุดท้ายนะฮะเพราะมัน เลื่อนมาหนึ่งออกเฉย ว้า จะบอกว่าผมไม่ต้องสุ่มแล้วก็ได้นะ แต่แบบผมอยากจะลอง material ด้วยแหละ แล้วก็ไหนๆก็เหมือนจะ มีดวงอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็โอ้ก็สุ่มๆสักหน่อยละกัน โอเคนะ เมื่อกี้ไม่ขึ้น หมายถึงว่าเมื่อกี้มันไม่รีนะฮะ ผมก็เลยกดข้ามไปเลย โอ้ไม่รีเนาะ ข้ามเลย material โอเค ต่อไม่รี หมวก หามาแล้วเหรอ40ขยะ50 buggy โอเคนะ ผมชอบนะ buggy คันนี้ เหลือขาดชุดนะฮะที่ผมอยากได้จริงๆเนาะนี่ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่ได้มาก็ดีอะเอามาใช้เล่นเนี่ย มันดูเป็นชุดที่น่าใช้อยู่นะ โทนมันดำๆแล้ว โอ้กระเป๋ายังไม่มีหรอโอเคนะ ก็ได้อยู่อะมันดูเนียนอยู่นะ material เอาว่ารอบนี้ เอ็น เว้ย ไม่แย่นะรอบเนี้ย หรือเปล่า <laughs> ไม่รีเลยหลังๆ มา เดี๋ยวลองมา skip สักรอบสิ ขอชุดได้ถ้าผมได้ชุดมันจะขึ้นใช่ไหมแบบนี้ถือว่าไม่ได้ใช่ไหมอันนี้ก็น่าสังเกตนะ เดี๋ยวผมจะจำเพนไว้นะ577นะฮะ สุ่มเสร็จแล้ว มันดูได้ดีว่าออกหรือไม่ออก โอเคเดี๋ยวลองดูดิ ไม่ออก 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 โอ้ <laughs> หาวิธีลุ้นแบบใหม่แล้วไม่ออก ไม่ออก ไม่ออก เฮ้ย ออกรถนะ ออกรถ เดี๋ยวดูนะฮะ รถมาแน่นอน นี่ไง แต่เราไม่ต้องการรถ เราได้รถแล้วกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะสุ่มให้ครบ300รอบเลยดีไหมหรือ200รอบก่อนดี เอาให้ครบ300เลยก็ได้มั้ง ไม่น่า จะเป็นอะไรนะ โอ้ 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 ออกเฉย ชุดก็ยังไม่ออกโถเอ้ย วิตัดตบ ดีที่เฮ้ยอย่าถึง200เลย ที่เรียกไม่ออกวักกี้ไม่ออกสโมกไม่ออกชุดก็ยังไม่ออก โอ้ย โอ้โหไม่หลีด้วย โอ้โหขยะสดเลยเนี่ยอันเนี้ยจะต้องออกแล้วนะฮะก็คือทางด้านของตัวคาเองเนาะ โบะ เอ้ยอ๋อไม่จะตกใจทำไมวะคามันก็จะกลายเป็น3 material โอ้ย นี่นะสำหรับคนที่ถามแล้วมีข้อสงสัยนะว่าปืนแต่ละอันที่เป็นปืนอัปเกรดพอสุ่มซ้ำจะได้กี่ material เนาะส่วนใหญ่ที่ผมได้สุ่มมานะปืนที่เป็นเวล7ซะส่วนใหญ่หรือน่าจะทั้งหมดเลยแหละฮะจะได้3 material เนาะแล้วปืนที่มันไม่ถึงเวล7ก็จะเป็น1 material นะจริงๆผมก็จำไม่ได้นะว่า M24 มันกี่ material วะ1หรือ1หรือ3น่าจะ1มั้งถ้าจำไม่ผิดถ้าผมพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเบลอๆฮะช่วงนี้ ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ก็ ยังไม่ได้ชุดนะยังไม่ได้ชุด แต่ได้หัวแล้ว ส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวผมกลับมาสุ่มแน่นอนฮะแล้วก็คงจะสุ่มต่อจนมันครบ200อีกแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันโชคดีแล้วมันรีก่อนก็อาจจะไม่ถึงนะผมขาดอีก60นะฮะ60รอบเพื่อที่จะได้300ครั้งเนาะถ้าผมสุ่ม60ก็คงสุ่มให้ถึง200แหละเพื่อจะเอา material นะฮะอีก3ชิ้น เฮ้ย เท่อยู่นะเนี่ยเข้ากับชุดผมอยู่นะ ว่ะเอาไปใส่เลยแล้วกันวันนี้จะใส่ชุดอะไรดีนะยังไม่ได้คิดเลยนะเดี๋ยวอาจจะแบบใส่ชุดเดียวกับป๊อปนะฮะหรือคือคนที่ผมเล่นด้วยนะวันนี้ นี่คือกระเป๋าของเขาเนาะซึ่งเดี๋ยวเราดูทีละเลเวลกันก่อนละกันก่อนที่จะเข้าห้อง ก็ดูเป็นกระเป๋านักผจญภัยดีนะก็ถามว่าชอบไม่ก็เฉยๆนะเฉยๆเลยนะฮะ แล้วก็หมวกก็เช่นเดียวกันเนาะ นักผจญภัยเย้ ก็เฉยๆแต่น่าจะเอาไปใส่ในโหมดของ Sanhok ได้ดีนะย้ำว่าได้ดีพอสมควรนะ เพราะมันเป็นโทนที่ออกสีแบบ Sanhok มากอะฮะ คือโอเคเลยนะสำหรับ Sanhok อะ มาเราอยู่ในเกมกันแล้วเนาะเดี๋ยวดูทีละเลเวลแล้วกันกระเป๋า เวล1เวล2แล้วก็เวล3น่าจะโหมด Sanhok แหละเหมาะสุดนะฮะแล้วข้างหน้าของหมวก เวล1โอเคนะ เวล2แล้วก็เวล3ใช่ Sanhok แหละเหมาะสุดแล้วฮะกับหมวกและกระเป๋านี้นะ และนี่นะฮะก็คือ buggy ที่ผมเพิ่งได้มาเนาะ เนี่ยดูดิโคตรเท่เลยน้องจระเข้ ชอบมากเลย เป็น buggy ที่ดูสวยมากเลยนะผมชอบเรียกว่าใช้ได้มาก แล้วมันเหมาะสำหรับแบบโหมด Sanhok ด้วยอ่ะคือถ้าจอดอยู่ก็คือมองไม่ค่อยเห็นนะมันสีเขียวแบบ เขียวแบบกลมกลืนกับ Sanhok เลย โอเคเลยนะ เนี่ยดูดิถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ น้องขี้น้องขี้ สวยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของปืนกันต่อเลยแล้วกันนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของคาร์เองเนาะ อันนี้คือเวล1นะที่ผมยังไม่ได้อัปเกรดนะก็น่าจะยังไม่อัปเกรดเร็วๆนี้หรอกถ้าเกิดจะอัพจริงๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่ได้มีลวดลายที่เด่นจนเกินไปเนาะถ้าเกิดชอบจริงๆนะแล้วอยากได้คาร์อัปเกรดจริงๆก็อัพดีกว่าเนาะสีมันจะได้โดดเด่นกว่านี้นะแต่ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นจริงๆก็อย่าใช้นะ เด่นจัดๆเลยนะฮะ แต่มาถึงแบบตอนแข่งอะไรเงี้ยนะ ตอนแข่งวันนี้ผมก็น่าจะใช้คากอจิของผมนะก็คงเด่นอยู่ดีนั่นแหละ คือวันนี้ใส่ชุดอะไรไปก็เท่านั้นนะถ้าเกิดยังมีปืนแบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอยู่นะฮะ อันนี้ก็คือโหมด FPP นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะแย่ไม่แย่เท่าไหร่ ใช้ได้ใช้ได้ ก็โดยรวมของวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เพื่อนๆขอมาเยอะมากก็คือคลิปการตั้งค่าเนาะ จริงๆผมอัดไว้แล้วแหละ แต่ผมทำพลาดอะไรนิดหน่อยไปตั้งค่าอะไรผิดนิดหน่อยนะทำให้เสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็เลยต้องอัดใหม่เนาะ ก็จะกลายเป็นวันพรุ่งนี้ของวันที่ผมลงคลิปแทนนะ ที่จะลงคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่าและการอธิบายเกี่ยวกับของแต่งนิดๆหน่อยๆนะ เอาไว้เป็นไกด์นะ หรือก็คือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเนาะว่าควรเล่นอะไรประมาณไหนดีเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะและกด subscribe ให้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกเนาะแล้วก็ผมก็ยังมีเพจในทางของ Facebook ด้วยนะฮะแล้วก็มีทางด้านของการ live stream เป็นช่วงๆด้วยนะทั้ง Facebook และ YouTube ไปพร้อมๆกันเลยเนาะไม่ว่าเพื่อนๆจะดูอยู่ทางไหนก็สามารถดูได้เนาะแล้วถ้าเกิดอยากจะสนับสนุนและอยากช่วยช่องผมจริงๆก็สามารถสนับสนุนได้ทางทั้ง2ช่องทางเลยนะ เป็นทั้ง Donate ทาง Facebook หรือ Subscription ทาง Facebook หรือ YouTube ก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามารับชมกัน บ๊ายบายปิดท้ายด้วยท่าเท่ๆชอบอย่างเด็กเจ้าหุ่นเนี่ย
น่ารักแบบนี้ต้องชวนมา
มันใช้กับตัวอะไรก็ได้นะดีมาก
แฟนคุณยังไม่มีอยากให้มาเป็นตีรักตีกันไหมตีเลยไหม โดนใจกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วครับตีเหอะขอเหอะตีกันนะเธอเพราะว่าเธอน่ารักเลยอยากจะชวนเธอมาเป็นตีรัก